อุ้ย ดิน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 นั่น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 หู อุ้ย สวัสดีครับสวัสดีเจอเจอกับผมมีหนึ่งคลิปครับไผ่สีทอง ช่วงนี้ก็ฝนตกเกือบทุกวันเลยกับบรรยากาศตอนเช้าๆอย่างนี้ครับสดชื่น วันนี้ก็ มายามปลาไหลครับมายามปลาไหลเนาะวานมาดักปลาไหลไว้ ก็เพิ่งได้ออกหากินครับหายกันไปหลายวันอยู่เพราะว่าฝนมันตกเนาะหากินอะไรไม่ได้เลย <coughs> ขออภัยก็เดี๋ยวเราพากันไปยามปลาไหลตอนเช้าดูที่ว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับไปครับ ครับข้างหน้าผมจะเป็นคลอง ก็ตอนนี้น้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยครับท่านผู้ชม <coughs> เพราะว่าฝนมันตกทุกวันเลยเนาะ น้ำเพิ่มขึ้นเรื่อย หมอกลงครับท่านผู้ชม บรรยากาศสดชื่น นี่ครับหมายก็จะเป็นคลองอย่างนี้มั่งดักไว้หลายที่อยู่ครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังแรกกันเลยครับนี่ สีฟ้าๆอยู่นู้น หลังแรกจะเป็นจังไดเนาะโอ้ย โอ้ย เอาน้ำมันลงด้วยนะครับท่านผู้ชม เมื่อวานนี้พวกพี่ผมมาดักน้ำถึงนี่เลยนะครับ โอ้วันนี้น้ำลงไปหลาย เป็นไงเอ่ยเนี่ย โอ้น้ำมันลงครับท่านผู้ชม หมายนี้ผมมาซ้ำรอบที่สองแล้วรอบที่สามแล้วนี่รอบนี้รอบที่สามแล้ว อืมน้ำลงเสย โอเคไม่เป็นไรหลังแรกพลาด ไปดูหลังที่สองกัน นี่ครับหลังที่สองใกล้ๆกัน นี่น้ำลงเฉยเลย ลันลอยเลยหลังเมื่อกี้ ดูหลังนี้กัน อุ้ย ลึกอยู่คนนี้ หลังนี้ หลังนี้ก็ไม่ได้ตัว โอ้ย ซ้ำหลายรอบเข้าเบาเลยไง <laughs> สองหลังฟาวครับ โอ้ยหมานบะนอสาวนี้ ก็ อย่ามา สองหลัง ฟาวหมดเลย น้ำมันลงครับ โอ้ย โอเคเดี๋ยว ไปดูกันต่อครับไปยังเหลืออีกหลายหลังอยู่ ไปครับ นี่มาดูหลังนี้กัน นี่ผมเอาเทิร์นไว้บนหินเลย จะมีบ่อเอ่งน้อยๆอย่างเงี้ย อุ้ย มีตัวครับมีตัว อุ้ยหลังนี้มีตัวครับท่านผู้ชม เดี๋ยว มีตัวอยู่มีตัวอยู่ นี่ครับ ไหมครับเหลืองๆนั่นเอ้ย นั่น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 หัวโผล่หัวโผล่ เออ เออหลังนี้ได้อยู่ครับท่านผู้ชม ฟังเสียงฟังเสียง เออนั่นนั่นนั่นเหลืองเหลืองอ่านั่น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 โอ้โห อะไรหัวหัวหัว เฮ้ยเดี๋ยวผมดูมั้ง ตัวพอได้อยู่ครับตัวพอได้อยู่ เออหลังแรกมาแล้วโอ้ยามมานึกว่าจะฟาวซะแล้วไปครับไปกันต่อ อ่าได้มา น่าจะ ตัวนึงแล้วครับไม่ขาด อืมโอเคครับไปเดี๋ยวไปยามกันต่อครับได้มาหนึ่งแต้ม ต่อเมื่อกี้ได้มาหนึ่งหลังแล้วครับ ประมาณตัวหนึ่งได้ครับเมื่อกี้ผมดักฝั่งนี้ เมื่อกี้ที่พยายามอยู่นู่นกอคายตรงนู้นนู่นไม่ใช่กอคายกอยะคา ก็เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปใกล้ๆครับอยู่ฝั่งนี้ทางนี้ ช่วงนี้คนดักกบก็เยอะครับท่านผู้ชมก็เลย <coughs> วันนี้ก็เลยมาดักปลาไหลแทน ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ นี่ครับน้ำขึ้นมาเยอะครับวันนั้นผมมาดักน้ำยังไม่เท่านี้เลย ค่อนข้างที่จะหาที่ปักยากอยู่ อุ๊บ เดินก็ลำบาก หลังนี้เป็นยังไงเนาะอุ๊บ อุ้ย ดิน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 นั่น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 หู อันนี้น่าจะ อุ้ย น่าจะสองตัวครับ ท่านผู้ชม อุ้ยแสดงว่าปลาอยู่ท้ายน้ำครับเนี่ยท่านผู้ชม นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย น่าจะสองตัวนะ เนี่ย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  เอ้ย ดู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 อยู่ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สองตัวครับท่านผู้ชม สองตัวมีสองตัวแน่แหละอันเนี้ย นี่หางโผล่มาแล้วฮะ สองตัวแต่ เดี๋ยว อุ้ย สองตัว หรือสามตัวนี่แหละท่านผู้ชม แต่แต่แต่ไม่ใหญ่มากนะครับถ้าประมาณนิ้วชี้เนี่ยแหละ นี่หางโผล่ อ้าย มัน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  โอ้ นี่นี่นี่เอ้ยไปครับเดี๋ยวไปยามกันต่อฮะ เอาละเอาละ ผมไปดักเหนือน้ำทั้งบนครับตอนนี้หน้าปลาน่าจะลงท่านผู้ชม ปลามันน่าจะลง ก็เลยมาดักข้างล่างไว้สองหลัง นี่นี่หางปูเออปลาตอนนี้ปลาลงดักเหนือน้ำไม่กินเลยอะ ไม่เข้าเลย โอเคครับเดี๋ยวไปไปยามกันต่อ นี่ครับ ปลาไหลนาครับมันจะตัวไม่ใหญ่มากครับนานๆที่เราจะเจอตัวใหญ่ทีเนาะ อันนี้ ชึบ อันนี้ อันนี้ไม่ได้นะครับ หลังนี้ไม่ได้ ตรงนี้บ่ได้โต โอเค ไปดูอีหลังนี้หนึ่งหลัง ฝั่งทางนี้ นี่ครับ โอเค จึ๊บอีกหนึ่งหลัง อุ้ยหางโผล่มานี่แล้วท่านผู้ชม <laughs> ยังไม่ได้ดูเลย นี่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 จมูกมัน อือหางโผล่มานี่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  เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปเขย่าข้างบนเดี๋ยวหลุดอย่างเมื่อกี้อีกเออพาดหลังได้หลังก็ยังดีเว้ย มีกี่ตัวเนี่ย โอ้ อันนี้ตัวเดียว นี่ครับ ตัวเดียวตัวเดียว นี่เหลืองๆอยู่ข้างในนะครับ เอ้ยตืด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  โอเคโอเคหมันอยู่หมันอยู่ โอเคสองหลังได้ตัวหนึ่ง ไปครับ พยายามกันต่อ ไปดูกันเลย ก็ตะกี้ผมดักไว้ตรงนู้นครับกับคลองฝั่งนู้นนี่อันนี้ผมดักไว้ทางท้ายๆอันนึง เลย ลุยมาดักกลางเลยผมอะ เผื่อปลามันจะขึ้น เป็นไงเนาะ โอมเพียง อุ้ยได้ตัวครับได้ตัว เออ ตัวนี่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  โอ้ยไม่เห็นแต่แต่ตัวไม่ใหญ่มากครับท่านผู้ชม ประมาณนิ้วชี้นิ้วโป้เรานี่แหละ ได้ตัวอยู่ได้ตัวอยู่ โอ้ย นี่นี่นี่หางออกมาแล้ว แม่หนึ่ง อือเห็นไหมเห็นไหมหางมันน่ะ นั่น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 ดิ้นอยู่ โอเคมานั่นนั่นนั่นอยู่อ่ะ โอ้หมานแท้วะวันเนี้ย ได้หลังพาดหลังก็ยังดี อย่ามาเมื่อกี้ สองหลังนี้ครับได้ครับท่านผู้ชม อยู่ข้างในนี้นี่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 ตัวมัน นี่นี่นี่อีกตัวหนึ่งครับนี่ โอเค เอาละ <coughs> มาดูผลงานตอนเช้าพร้อมกัน ก็ พอได้ครับสำหรับวันนี้ อืมมาแล้วครับตัวแรก เห็นไหมเอ่ย อ่ะโอเคก่อน เดี๋ยวผมเอากล้องมามาตั้งอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ตัวหนึ่งนะครับ อืม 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 หมดแล้ว อืม สามนะไอ้ตัวเนี้ย นี่นี่นี่รอยผมมามีดฟันนี่นี่ โอ้ อือนี่ โอเค ว้า อือนี่ครับ โอ้ ยัวเยอะยัวเยอะเลยโอเคอยู่ครับผลงานตอนเช้าเนาะก็พอได้แกงกันอยู่นี่ฮะท่านผู้ชม โอ้โหได้เป็นโลเหมือนกัน อือ ส่วนเรื่องสูตรเหยื่อก็เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลย โอเคครับวันนี้ผมไผ่สีทองก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ